วิธีทอดปลาส้มยังไงให้ไม่ติดกระทะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดจะมาแชร์เคล็ดลับวิธีการทอดปลาส้มให้ออกมาสวยงามน่าทานนะคะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยค่ะ วันนี้ปลาที่ใช้ก็จะเป็นปลานวลจันทร์นะคะ และสิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีมะนาว หอมแดง พริกแดงจินดา แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มจากการซอยพริกแดงจินดาเตรียมไว้นะคะ ชอบมากใส่มากได้เลยค่ะ ต่อด้วยหอมแดงนะคะ ซอยเตรียมไว้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเจ้านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะนำปลาส้มของเรามาคลุกให้ทั่วเลยนะคะ พลิกกลับด้านคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ ก็คือให้แป้งข้าวเจ้าเคลือบทั้งชิ้นปลาส้มเลยนะคะ ไม่ว่าใครจะใช้เป็นปลานวลจันทร์ ปลาตะเพียน หรือปลาชนิดอื่นๆ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ปลาส้มของเรากรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆค่ะ เมื่อดูว่าเคลือบหมดแล้วแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเคาะเคาะแป้งออกสักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรามาเตรียมตั้งกระทะได้เลย ตอนแรกเปิดไฟให้น้ำมันร้อนจัดก่อนนะคะ เสร็จแล้วปรับเป็นไฟกลาง นำปลาส้มลงทอดได้เลยค่ะ ในช่วงแรกรอให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วก็แนะนำให้เอาด้านที่เป็นหนังลงก่อนค่ะ ตอนนี้ยังไม่ต้องไปพลิกกลับเขานะคะ รอจนดูว่าเขาเริ่มเป็นเหลืองๆแบบนี้นะคะ ก็ให้พลิกกลับได้เลย นี่นะคะจะเห็นเลยว่าปลาล่อนหลุดออกจากกระทะไม่ติดกระทะเลยนะคะ พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ปล่อยรอให้เขาสุกขึ้นมาก่อนนะคะ ปลาส้มจะใช้เวลาไม่นานค่ะ ทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ พอดูว่าปลาสุกเหลืองสวยแบบนี้นะคะ ก็เตรียมนำขึ้นได้เลยค่ะ จัดใส่จานได้เลยนะคะ เครื่องเคียงของปลาส้ม ก็จะมีพริกแดงจินดา หอมแดง แล้วก็มะนาว เวลาเราทาน บีบมะนาวลงไปนี่อร่อยมากๆค่ะ ปลาส้มทานยังไงก็อร่อยนะคะ หุงข้าวสวยร้อนๆ รับรองแป๊บเดียวเกลี้ยงหม้อเลยค่ะ อย่าลืมลองใช้วิธีนี้กันดูนะคะ ปลาส้มทอดไม่ยากแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ